สวัสดีครับลูกค้าอยากฟังเสียงเครื่องนะครับ นี่ภายในเขานะครับสวยมาก ปิดแอร์ก่อน มาดูใหม่นะครับไม่ใช้ได้ปกตินะครับกวาดนี่ไม่กวาด ไม่ที่แสนห้าหมื่นแปดนะครับ แต่ดัง เปิดไฟหน้าไฟท้ายดูนะครับ เสียงเครื่องนิ่มมากเลยครับ ไฟหน้าใช้ได้ปกตินะครับไฟหน้า เสียงเครื่องนิ่มมาก ไม่ได้มีไอแน่นอน เสียงเครื่องนิ่มๆเลยนะครับเสียงเครื่องนิ่มๆเลย สีสันสวยทั้งคันครับ สีสันสวย เนี่ยรถไม่มีควันนะครับควันไม่ขาวควันไม่ดำนะครับ สวยๆเลย ไฟท้าย ภายในสวยนะครับภายในสวยเลย รถแทบจะไม่มีตำหนิอะไรเลยนะครับ หลังคาสวย เสียงเครื่องปกตินะครับ ช่วงล่างไม่มีหยดไม่มีเยิ้มนะครับจอดทั้งคืนไม่มีหยดเลยนะครับไม่มีหยดไม่มีเยิ้มนะครับ อ่า สวยๆเลยนะครับสวยๆเลย